มานะคะ ลูกค้านะมาชมบ้านไม้สักกันนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ หลังนี้นะคะ เสาจะเป็น เสาจะเป็นเต็งนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ ยาว เท่าไหร่นะตัว5 เมตรใช่ไหม ยาว ลวดเลยนะคะ5 เมตรนะคะลูกค้า นี่นะคะ15 ต้นนะคะ ข้างล่างนะคะ เสาล่างมี15 ต้นโต90นะคะ90แล้วก็100เนาะประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างบนจะเป็นเหลี่ยมนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ จะเป็นไม้เครื่องล่างจะเป็นสักนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าสักนะคะ สักปนไม้ไม่รวมเนาะ แล้วก็ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้า6 เมตรกันเลยนะคะสำหรับ เครื่องล่างหน้า6นะคะ หนานิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ข้อ2ยาวๆกันเลยนะคะ ยาว6 เมตรกันเลยนะคะ มาเดี๋ยวนิชาจะพาไปดูข้างบนหน่อยเนาะ ฝาสวยๆเลยนะคะ ฝาสัก เดี๋ยว ดูข้างบนอีกแป๊บ มา นี่นะคะ จะเป็น หลังนี้นะคะ หลังนี้ จะเป็นพื้นสัก ยาว6 เมตรนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ สวยๆเอี่ยมๆเลยนะคะ หน้า13หน้า10นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ยาว6 เมตรนะคะ สักเก่านะคะ หลังนี้ ฝ้านะคะ หน้า10หน้า8หน้า9นะคะ ยาว6 เมตรเลยนะคะ หลังนี้จะเป็นบ้านโบราณนะคะ ลูกค้า บ้านโบราณเก่าแก่มากๆเห็นไหมคะ จะเป็นกระเบื้องว่าวนะคะ ที่ตากับยายแกสั่งมาทำเองด้วย ตอนนี้ <laughs> ยายแก80 กว่าแล้วนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็ทำมาประมาณ70 ปีเขาบอกงั้นนะคะ นี่นะคะ พื้นสัก ทั้งหมดนะคะ จะมีตรงนี้หน่อยนึงจะเป็นตะแบกนะคะลูกค้า ตะแบกจะอยู่ที่หน้า8นะคะ มีประมาณ10 แผ่นนะคะ นอกนั้นจะเป็นสักหมดเลยนะคะ นี่นะคะสักสวยๆเลยนะคะนี่หน้าใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ หน้า13นะคะ เห็นลายเขาไหมคะ หน้า13ยาว6 เมตรนะคะ เสาบนจะเป็นเสาเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ลูกค้า หน้า7นะคะ ล่างจะกลมเป็นเสากระเทยนะคะ เสากระเทยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝานะคะ จะยาวหนาอยู่ประมาณเซนกว่าๆนะคะ ฝาจะอยู่ที่หน้า7นะคะ หน้า7สวยมากๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ดู นะคะ เป็นบ้านโบราณนะคะ ดู ช่องลมนะคะ นี่นะคะ เป็นสักหมดเลยนะคะนะเดี๋ยวนิชาจะรื้อแล้วก็ ค่อยว่ากันเนาะส่วน ราคาเดี๋ยว นิชาจะนำเสนอไปนะคะส่วนราคานะคะ หลังนี้นี่นะข้างนอก กว้างยาวจะอยู่ที่6 คูณ 12นะคะ ลูกค้า 72 ตารางเมตรนะคะสำหรับบ้านนะคะ พื้นจะได้อยู่ที่4ยกครึ่งนะคะ ลูกค้าพื้นเนาะรวมทั้งหมดนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ4ยกครึ่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ 0640071199 นะคะ